สวัสดีค่ะพี่น้อง Mae Dao มาถึงสต็อกโฮล์มแล้วนะคะ นี่ก็มาถึงหน้าโรงแรมที่พักแล้วค่ะ ชื่อโรงแรม Hotel Kung Carl ค่ะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ แต่มาถึงก็ยังเช็คอินไม่ได้พี่น้อง เพราะว่าเขาให้เช็คอินบ่ายสามโมงนะคะ แต่ทีนี้ว่า Mae Dao กับแฟนก็พากันไปกิน ไปดื่มกาแฟกันค่ะพี่น้อง รอให้เช็คบิลนะคะ อันนี้หลังจากเช็คอินได้เนาะพี่น้องเนาะ Mae Dao ก็จะมาถ่ายห้องที่พักให้ดูนะคะพี่น้อง ห้องที่พักก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ ถ้าเทียบกับต่างจังหวัดมันก็ไม่สมกับราคานะพี่น้องเนาะ ราคาก็พันกว่าบาทนะคะ แต่ห้องก็ไม่ใหญ่ค่ะ ห้องเล็กๆ กระทัดรัดนะพี่น้องเนาะ Mae Dao ก็เข้าใจ มันอยู่ที่ใจกลางเมืองของสต็อกโฮล์มเนาะ อะไรอะไรมันก็แพง ก็ไม่มีอะไรมากให้นะคะ ก็มีห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ก็เตียงนอนสองคนนะพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ชมวิวข้างนอกได้นะพี่น้องเนาะ โคมไฟโบราณพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ชมวิวข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นแบบไหน มันก็อยู่ตรงใจกลางเมืองนะพี่น้องนะ มันก็มีร้านค้า คนก็เดินไปเดินมา แต่คนก็ไม่เยอะเหมือนที่กรุงเทพเรานะพี่น้อง นี่ขนาดเป็นเมืองหลวงเขานะ ยังคนก็หย่อมแหยมหย่อมแหยมแค่นี้ เพราะว่าประชาชนเขาน้อยเนาะ ไม่เหมือนกรุงเทพบ้านเรา นี่ก็เตียงก็ไม่ใหญ่มากพี่น้อง แต่นอนสองคนได้เนาะ เห็นเตียงนี้แล้วคิดถึงเตียงที่บ้าน เพราะเตียงที่บ้านจะกว้างกว่านี้ค่ะ แต่ก็พอนอนได้พี่น้อง โคมไฟก็เป็นโคมไฟโบราณนะพี่น้องเนาะ อันนี้ห้องน้ำค่ะ พอดีจังหวะสามีเข้าห้องน้ำ Mae Dao ก็ถือโอกาสถ่ายนะคะ ถ้าสามีอยู่เขาก็จะว่าให้ Mae Dao อยู่เรื่อยเลย Mae Dao ไปไหนมาไหนก็ชอบถ่ายวิดีโออะไรประมาณนี้ พอดีเขาเข้าห้องน้ำก็เลยถือโอกาสถ่ายไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูนะคะ อันนี้น้องหมาสามตัวจ้า อันนี้ข้างนอกนะพี่น้องเนาะ ที่ Mae Dao รอเช็คอินแล้วก็ทานกาแฟ อยู่ข้างๆโรงแรมค่ะ แต่ไม่ใช่ร้านกาแฟโรงแรมนะคะ พากันนั่งรอให้ถึงบ่ายสาม แต่ก็สามารถฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมได้นะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาตัวเราไปไหนก็ได้ มาหานั่งดื่มกาแฟนั่งกินอะไรก็ได้ รอเพื่อที่จะบ่ายสามแล้วค่อยเข้าไปเช็คอินค่ะ วิดีโอนี้ Mae Dao ถ่ายก่อนที่ Mae Dao จะเช็คอินนะคะ แต่ Mae Dao มาลงหลังค่ะ พอดีบังเอิญมาลงข้างหลัง ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ นั่งดื่มกาแฟแล้วก็กินช็อกโกแลตค่ะ ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความหวานค่ะ ไม่ค่อยหวานมากนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารเย็นนะคะ พวก Mae Dao ก็ทานที่โรงแรม ที่แรก Mae Dao ตั้งใจจะทานข้างนอกพอดีฝนตกค่ะพี่น้อง ก็เลยจำใจก็ทานที่โรงแรมก็ราคา สูงเหมือนกันพี่น้อง อันนี้ตื่นเช้ามานะคะ ก็ทานอาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ นี่ค่ะ Mae Dao ทานอาหารเช้าเสร็จ Mae Dao ก็จะต้องไปทำ บัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชนใหม่แล้วก็พาสปอร์ตไทยนะคะ โรงแรมนี้อยู่ไม่ไกลนะคะ สถานทูตไทยนะคะ Mae Dao เดิน ไปก็ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีก็ถึงค่ะ ก็เลยมาพักโรงแรมนี้พี่น้อง ก็เช้าๆก็ ทานข้าวเสร็จ ทานอาหารเช้าเสร็จเนาะ ก็ดื่มกาแฟกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ก็คนมาพักก็ไม่ค่อยเยอะนะพี่น้อง ก็หยอมหยอมแยมแยมค่ะ บางที Mae Dao ไม่ใช้เสียงทางโรงแรมเพราะว่าเขาจะเปิดเพลง